สี่สาวเต้นเขย่าโลก
가끔 이렇게 발차기라든지 가볍게 합기도,
ยายตัวร้ายจอมขี้เหนียว
격파, 레슬링.
ราชินีลิปซิงค์
왜
เจ้าเล่ห์เจ้ากล
누구예요?
เจ้าของร้านสาวจอมดันทุรัง สี่สาวเต้นเขย่าโลก
One, check it out, two, check it out, one, two, three, four. Everybody get up, 손을 높이 들어. 지금 내 모습을 봐, 멀리 들어. 나만이 가지고 있는 걸 모두 보여주려. It's been a long time. 너와 내가 만나는 시간.
สี่สาวแสบส่วนผสมสุดลงตัว กลายเป็นความมั่วสุดอลเวงครื้นเครงเฮฮามหาสนุก สี่สาวเต้นเขย่าโลก
Put your hands up, put your hands up. Everybody,
라라를 빼면
oh yes, like
무조건 쓸어버려.
Everybody, come on.
네가 찾아. 너 많이 컸다.
One, two, three, four.
สี่สาวเต้นเขย่าโลก พร้อมเปล่งรัศมี ให้คุณพิสูจน์ความฮาและวันนี้ทุกแผง ในรูปแบบ DVD และ VCD จาก EVS
이번에 딱 한 번만 나 좀 밀어줘.